ค่ะ สวัสดีตอน
ครับสวัสดีคร
ค่ะสวัสดีตอนั
เย็นๆนะคะ
บ
เย็น
สวัสดี
สวัสดี
ค่ะ
ค่ะ
คร
ค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดี
แม่ครูค่ะสวัสดี
ับ
ค่ะเอาหวัดดี
ค่ะ
เอฟ ซี อยู่ทางบ้านทางไกลทางไกลเด้อ มื้อนี้แลงวันที่เท่าใดก็พอไหว
วันที่สิบเอ็ด
ที่สิบเอ็ดแล้วค่ะ
สิบเอ็ดค่ะ
โอ้แลงวันที่สิบเอ็ดใกล้แล้วตัวล่ะ
ไก่แล้ว
ใกล้เฮาสิได้ฮ้องได้โฮแล้วบ้าน
อืมไก่เฮาสิได้
ค่ะ
เหลือห้ามื้อเท่านั้นตัวเนาะ
อืม
เหลือสี่ห้ามื้อ
ไก่สิได้ชโยพร้อมกันแล้ว
ค่ะ ใกล้สิได้ไชโยพร้อมกันแล้ว เพราะว่า อั่น มื้อวันที่สิบหกก็ออกเนาะแต่ว่าแม่ครัวแต่บ่ทันแน่ใจปานใดเพราะว่าสร้างพญานาคบ่แล้ววันที่สิบห้ากับวันที่สิบหกแต่ว่าสองมื้อ
อืม อืม
แต่ว่าแม่ครูสิได้ไปรำถวาย ไปรำบวงสรวง
โอ้ครับ
สิเฮ็ด อั่น บายศรี อั่นปากชาม
อืม
แล้วก็เฮ็ด
อืม
อืม
บายศรีองค์พญานาคเจ็ดเศียรนำ
ครับ
ค่ะ
ผลหมากรากไม้เก้าอย่าง น้ำเก้าขวด เคียงเก้านั่นล่ะ
อืม
บัดนี้ปู่ว่าให้ไปรำถวายซะก่อนบ่ทันอัญเชิญว่าซั้น
อืม
คำว่าอัญเชิญมันสิเป็นงานใหญ่ อัญเชิญปู่พญานาคคือหลังวันที่สิบหกแล้วว่าหลังวันที่สิบหกเด้ออัญเชิญเพิ่นว่าซั้น
อืม
แต่ว่าอันนี้คือแล้วแล้วก็สิไปรำบวงสรวง
ครับ
รำรำถวายรำเอาโชค
บ่เรื่องใส่พระ
เอาโชคเอาหมานวันที่บ่สิบห้าก็สิบหกเพราะว่าช่างเพิ่นสิให้คำตอบคือวันที่สิบสี่คือวันที่สิบสามว่าทั่วไปเพิ่นกะว่าสิบสามนี่สิบสี่เพิ่นเก็บงานเรียบร้อยแม่นบ่ล่ะเพิ่นเพิ่นก็สินัดว่าวันที่สิบห้าแล้วจั่งซี้นะ
อืม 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 ครับ
เพิ่นเพิ่นแจ้งมาแล้วเพราะว่าช่วงนี้ฝนก็บ่ตกเนาะ
อืม ค่ะ
ปกติอั่น อั่นฝนบ่ตกอั่นแล้วแต่โดนแล้วบัดนี้ก็เลยบ่ทันแล้วเพิ่นก็เลยแจ้งมาว่าบ่แม่นวันที่สิบห้าก็วันที่สิบหกหลังจากแล้วพญานาคใหญ่แล้วบัดนี้สิเฮ็ดพญานาคน้อยทางในเดะบัดนี้เกียบ
อืม
อืม
ทางในแล้วก็บูรณะโบสถ์โบสถ์แล้วก็จั่งสิมาติดกระเบื้องบาดให้เป็นมันจั่งสิเรียบร้อยหั้นนะจั่งสิเรียบร้อยอันนี้คือหมายความว่าคำว่าเสร็จก็คือเสร็จพญานาคสององค์
อืม
พญานาคสององค์องค์ใหญ่เนาะค่ะนี่เนาะ
เออ องค์ใหญ่
อันนี้หมายถึงองค์ใหญ่เด้อค่ะพี่น้องเอฟ
องค์ใหญ่น่ะค่ะองค์ใหญ่อั่นสสององค์ล้านกว่าบาทนี่ล่ะองค์ใหญ่นี่ล่ะ
ซี โอ้ สำเร็จ อืมค่ะ
บัดนี้องค์น้อยเพิ่นบ่ทันตีราคาองค์น้อยแล้วก็พร้อมทั้งบูรณะขึ้นมาใหม่โบสถ์หั้นน่ะทาสีโบสถ์ใหม่แล้วก็อันใดขาดอันใดเพจั่งซี้นะอันใดหักประตูอันใดอั่นมอดจ๋อปลวกจ๋อจั่งซี้ก็สิงัดออกมาเฮ็ด
อ่า
ครับ
ใหม่จั่งซี้น่ะค่ะแต่ว่าบ่ทันรู้จักยอดเงินว่าสิได้เท่าใดเพิ่นสิเอาเท่าใดเนาะ
ครับ
อันนี้ก็รู้จักแต่แต่ว่าพญานาคใหญ่ของเราราคาล้านห้าคือคือเสร็จสมบูรณ์วันที่สิบห้ากับสิบหกเนาะค่ะ
อืม ค่ะ
นี่ล่ะคือเป็นผลสำเร็จนี่ล่ะคือจั่ง เอฟ ซี สายบุญปู่นี่ล่ะสู่ผู้สู่คนร่วมแรงร่วมใจกันแม่นบ่มาเฮ็ดมาสร้างก็เลยเป็นโตเป็นตอนก็เลย
ค่ะ
ครับ
แล้วนี่ล่ะปู่ว่าสร้างทางพุทธศาสนาสร้างไปเรื่อยเรื่อยบ่แม่นว่าเพิ่นเพิ่นสร้างแล้วสิหยุดเดะมันบ่ทันแล้วหมดแหมแม้แต่กำแพงรั้วแม่นบ่ เกี่ยว
แม่
แม่น
กำแพงรั้วก็เลยบ่ทันเว้า
อืม
ก็เลยรอปู่อยู่แต่ว่าก็เห็นแล้วล่ะว่าสิโงยทับคนแล้วคนย่าง <laughs> ขี่กายไปกายมาแต่ว่าแม่ครูก็สิเฮ็ดไปทีละเล็กละน้อยไปเด้อค่ะ
ค่ะ
ห้อยแขนกันไปนั่นล่ะ นั่นล่ะ แต่ว่าก็แม่ครูก็ขอพรนำปู่อยู่อยากให้โชคให้หมานหมดซุผู้ซุคนแล้วแม่ครูซื้อตัวใดก็แจ้งมาให้รู้จัก อันนี้แม่ครูก็ไปหยิบอีกแล้วบาดนี้
อืม เย็บวันไหนคะแม่ครู มื้อนี้
ไปหยิบมื้อนี้ล่ะมื้อ
โอ้ค่ะ
อืม
ผู้เก่าล่ะผู้เอามาส่ง
อืม
ผู้ ผู้เอามาส่งก็คือผู้มื้อเช้านี้เนาะเพิ่นเอา เพิ่นเอามาส่งแม่ครู
ค่ะ
เพิ่นเอาเลขมาส่งแม่ครูงวดก่อนว่าอั่นเก้าห้าเอามาส่ง คัน คันมีเอามาโลดเด้อพ่อว่าซั้น
อืม <chuckles>
เออ
อั่น เพราะว่าเลาไปขายอยู่วัดปู่เททองแม่นบ่
อา ค่ะ
ครับผม
ปู่ก็เลยบอกว่าพญา อั่น บ่แม่นพญานาค พระสังกัจจายน์จมเก้าสิบห้าคนจั่งสิขึ้น
ค่ะ อืมอืม
บัดเลยเอิ้นใส่เลาพ่อเก้าห้ามีบ่ โอ๊ย บ่มีเดะของผมหมดแล้ว เดี๋ยวผมสิหามาให้เด้อว่าซั้น
แม่น
เลาก็เลยหามาให้ บัดนี้มื้อนี้เลาเบิ่งคลิป
อา
<laughs> เลาเบิ่งคลิปเลาเอามาส่งแล้วเด้อแม่ครูเอามาส่งแล้วว่าซั้น
อืม
อืม
รู้จักบ่เลามาส่งตัวใด
ตัวไหนคะแม่ครู
อืมอ่ะ
<laughs> เลามาส่งห้าเจ็ด
ครับ
กับเจ็ดสอง
เอาหาเจ็ดกับเจ็ดสองครับ
ห้าเจ็ดกับเจ็ดสองนะ
ค่ะ
เอฟ ซี
คะ
นี่ล่ะ นี่ล่ะค่ะ
นะครับ
นี่ล่ะ
ห้าเจ็ดกับเจ็ดสองนะ
อืมค่ะ
ก็เพิ่นเอามาส่งมื้อ
ครับ ครับ
มื้อนี้มื้อเช้านี้ค่ะ
ครับหาเจ็ด
กำลังกินข้าวอยู่พอดี
กับเจ็ดสองเอฟ ซี ครับ
ผมเอามาส่งแล้วเด้อแม่ครูว่าซั้นห้าเจ็ดก็แม่นนี่ล่ะห้าเจ็ดชุดสามใบ อันนี้ห้าเจ็ดเด้อค่ะนี่เด้อชุดสามใบ
อืม จ้ะ
นี่ล่ะก็อยากให้พี่พี่น้องน้องถูกนำกันหมดนั่นล่ะที่ว่าคือหลายโตแท้ก็คันคันโตเดียวเราแฮ่งบ่มีหม้องซื้อเดะบาด อันนี้ก็ยังว่าได้หย้อนซื้ออยู่เนาะผู้ใดก็ได้ก็ได้หน้าสามตัวได้ท้ายสามตัวก็มีมันมีหลายรางวัลเนาะ
ค่ะ ค่ะ อื มค่ะ
ครับ
ครับ
ก็บ่แน่ก็คืองวดอั่นเพิ่นถูกอั่นรางวัลที่หนึ่งล่ะเจ็ดสองอั่นแม่ครูฝันน่ะแม่ครูก็บ่คิดว่ามันสิคิ้วปานนั้นเนาะแม่ครูก็ซื้อลอตเตอรี่แต่มันออกรางวัลที่หนึ่งบาด
ค่ะ อืม
อืม
ก็ยังมีคนถูกอยู่สิบสองล้านเพิ่นถูกน่ะนั่นล่ะก็มีรางวัลอยู่
เจ็ดก็ยังจะมาอีกเนาะแม่ครู
หะ
เจ็ดก็ยังจะมาอีกเนาะ
ที่แม่ครูคิดว่าเจ็ดสองเพราะว่าแต่เราเริ่มสร้างแม่นบ่
ค่ะ
ตะ ตามที่จำได้แม่ครู
อืม
จำได้ว่าเจ็ดสองพญานาคเจ็ดเศียรสององค์สิได้สร้างเด้อ
ครับ
อืม
ลูกว่าซั้น
แม่นค่ะ
แม่นครับครับ
มันก็เลยออกเจ็ดสองเนาะ
โอ้ ค่ะ
แต่ว่าเลขสามตัวแม่ครูจำบ่ได้ แล้วต่อมาจั่งออกเจ็ดหนึ่งรึหนึ่งเจ็ดนี่ล่ะ ต่อมาไม้กันท้าว
อืม
หนึ่งเจ็ด
อืม
เออ ไม้กันท้าวเจ็ดไม้
สนั่นเมือง
อืม
แม่นบ่
ค่ะ
ครับผม
อั่นแม่ แม่สมพรมานั่นล่ะ
ครับผม
อันนี้ล่ะแม่ครูก็เลยซื้อถิ้มไว้กันไว้ค่ะอย่างละสองสามใบ
ครับผม
นี่ล่ะสองสามใบ <laughs> บะ สองสามชุด ชุดละสามใบ <laughs> นี่ล่ะ
ครับ
แต่ว่ามันก็มีเท่านี้ล่ะเพิ่นว่าผมหามาให้แล้วเด้อแม่ครูมีเท่านี้ล่ะว่าซั้น ก็ผู้เก่านั่นล่ะผู้เอามาส่งคืองวดก่อนนั่นล่ะ
อืม พวกเอาเก่าหามาเนาะแม่ครู
เออ ผู้เอาเก้าห้ามางวดก่อนนั่นล่ะ เอามาส่งคือเอามาหลายแท้พ้อชุดละห้าใบก็มี
อืม
ปกติห้าเก้าบ่ได้แม่นบ่
อืม
ครับผม
มีแต่เก้าห้าเพิ่นยัดให้ก็เลยได้เก้าห้า
อืม
<laughs> ได้ญ้อนความฟลุกเดะแม่ครูก็ได้ห่าลางเที่ย ตัวเจตนาซื้อบ่ออก
อืม
แต่ว่าตัวบ่มักมันออก
ค่ะ
อันนี้ล่ะคือจั่งเก้าศูนย์หั้นกองเอเล่ว่าหั้นหั้นออกเก้าศูนย์โอ้คัก
อืม
แต่งวดนี้แม่ครูก็เอาไว้คือเก่าศูนย์เก้าเก้าศูนย์เพราะว่าอย่าลืมนกฮ้องเด้อ
อืม
นกแก้วสิไปลี้อยู่ไสน้อออกมางวด สิอาจารย์ปู่นกแก้วติปู่ว่า
<chuckles>
ปู่แซวอยู่ <laughs> บ่แน่
ครับ
นี่ค่ะเพิ่นเพิ่นสิส่งพัสดุมาเนาะเพิ่นบ่รู้จักค่ะ
ครับผม
ค่ะ
นี่เด้อค่ะ ที่อยู่แม่ครูได้เขียนบ่คือห้าเจ็ดศูนย์เขียนบ่ล่ะเกียบโอ๊ยบ่ลืมเขียนติ
ห้าเจ็ดศูนย์ ห้าเจ็ดศูนย์
ห้าเจ็ดศูนย์ครับ
โอ๊ยนางเขียนให้เพิ่นเทิงๆแหน่
อืม
จั่งซั้นตั่ว ลืมจนได้ห้าเจ็ดศูนย์น่ะ
อืมมันสิออกงวดนี้ละห้าอ๋อมันก็อยู่ด้วยกันตัวนี้ห้าเจ็ดนี่แม่ครู่
เออ อืมนั่นล่ะก็ห้าเจ็ดนั่นล่ะ
อืม
ก็เลขตัวว่าวันฝันคือกันห้าเจ็ด
อื ม
บ้านเลขที่ก็ห้าเจ็ดศูนย์
อืมค่ะ
เพิ่นก็บอกตั้งแต่งวดต่องวดพู้นล่ะ
อืม
นี่ล่ะห้าเจ็ดศูนย์บ้านดอนภูเด้อค่ะ
ห้าเจ็ดศูนย์
บ้านดอนภูภูนี่พอสำเภาสระอูเด้อค่ะ ผู้ลางคนเขียนว่าบ้านดอนดูว่าซั้น
อืม อืม
มันผู้
บ้านดอนดูมันบ่แม่นบ่ฮอดแหล้ว
พอสำเภาสระโอไม้เอกนำเด้อครับเด้อ
ค่ะ บ้านดอนภูพอสำเภาสระอูไม้เอกภูบ้านดอนภูตำบลหนองนาคำอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีรหัสสี่หมื่นหนึ่งพันเด้อค่ะเด้อนี่ล่ะเบอร์โทรก็ได้สองเบอร์เด้อค่ะ เบอร์เทิงๆแม่นเบอร์ของอันแม่ครูเบอร์ทางข้างล่างของน้องหญิงสิเป็นผู้รับ
ที่ห้าเจ็ดศูนย์
เพราะว่าเขาเจ้าสั่งแฟลชไดรฟ์มาเนาะแม่ครูบ่มีเวลาบางเทื่อบางทีก็บ่ได้เว้ากับ เอฟ ซี ก็เลยให้ลูกสาวนี่ล่ะค่ะเพิ่นว่าสั่งแฟลชไดรฟ์แม่ครูอันนี้เป็นแผ่นซีดีเด้อค่ะเป็นซีดีเป็นแฟลชไดรฟ์สิเป็นลำลองแล้วก็ลำเป็นกลอนคือวอนปู่ขอหวยนี่ล่ะ
ค่ะ
เออมีแปดกลอนส่วนเกินหัวใจแม่ฮ้างมักเมาม่วนตอนเฒ่าอยากเว้าให้อ้ายฟังฮักห้ามฮักผัวเพิ่น
อืม
ลำพื้นบวงสรวงปู่ย่าแล้วก็ผัวไปไต่อีหนูกลอนที่แปดก็คือวอนปู่ขอหวยนะคะที่เฮ็ดติดอันดับอยู่ในขณะนี้เพราะว่า
อืมกำลังฮอต
ผู้ใดก็ต้องอยากขอหวยแหละ
ค่ะ
<laughs> แม่นบ่ผู้ใดก็หวังทางนี้ล่ะไป
ค่ะ ค่ะ
เฮ็ดการเฮ็ดงานเพิ่นว่าเฮ็ดงานหมดปีหมดชาติก็บ่เท่าถูกเลขอันงวดหนึ่งคือเพิ่นว่าล่ะห่ามันฟลุกห่ามันมีโชคเนาะห่าโชคเราเข้าเราก็วอนปู่จั่งซี้ล่ะเราก็เฮ็ดก็สร้างไปจั่งซี้ล่ะคือปู่บอกค่อยเป็นค่อยไปบางเทื่อบางทีโชคคนมาบ่พร้อมกันคันสิให้ตัวเดียวไปมันก็เป็นไปบ่ได้เนาะคนทั่วโลกซื้อตัวเดียวเขาก็บ่ขายล่ะอันนี้เพิ่นก็ให้เราไปหยิบไปจับเอาอาจสิเจอรางวัลใดรางวัลหนึ่งแม่นบ่
ค่ะ ค่ะ
เราก็บ่มีไผรู้จักคนดอกแต่แม่ครูนั่งเว้านี่ก็บ่รู้เพิ่นว่าแม่ครูขอตัวเดียวเด้อว่าซั้น
ค่ะ อืม
ขอเด็ดเด็ดตัวเดียวเด้อซั้นแม่ครูรู้จักแม่ครูก็บ่ได้อาญะปานนี้ดอก <laughs> ก็บ่ได้ซื้อเจ็ดสองบ่ได้ซื้ออิหยังก็เจ็ดสองห้าเจ็ด
จ้ะ
เทิงเก้าศูนย์แต่แม่ครูก็ยังต้องกลับค่ะเพราะว่าบ่มั่นใจคือกันเพราะว่าบางเที่ยบางทีของมันบ่มีรากเนาะแต่ว่าเพียงแต่ว่าเราขออาศัยพึ่งพาบารมีปู่ห่าเพิ่นซุกใส่ให้จั่งซี้นะแต่ว่าหากเราสิเอาเน้นเน้นตัวเดียวก็คือสิบ่ได้ดอกค่ะนี่ล่ะเราก็พิจารณาเบิ่งการซื้อก็ได้ค่ะเราบ่มีทุนมีรอนเราก็อย่าไปซื้อเกินตัวซื้อพออยู่ได้ไปได้นั่นล่ะอย่าไปซื้อเกินตัวบ่บ่มีเงินก็สิไปยืมไปเซ็นหลายมันก็เป็นหนี้คือว่าล่ะออกมาได้คางอยู่ผู้ใดก็ได้
อืม
อืม
<laughs> ตัวเน้นเออตัวเน้นเน้นบ่เอาแม่นบ่พ่อไหว
เจ็บท้องว่าติ <chuckles> เออ
แต่พ่อไหวเดี๋ยวนี้เลาดวงดีแล้วล่ะค่อยเป็นค่อยไปเนาะพ่อเนาะ
ครับ ครับ
เออพ่อไหวเลาก็เที่ยวมาจั่งซี้ล่ะมาเลาก็ค่อยได้อยู่เดะล่ะ
ทยอยครับ
เออบัดทีแรกก็บ่ค่อยถูกเลาว่าบัดนี้มาฟังปู่เว้าแหน่เออเห็นไอ้วันพาซื้อแหน่ลอตเตอรี่เขามาดึงหน้าดึงหลังก็พอได้อยู่เดะ
<chuckles> เออ
เออ
พอได้นำนำหมู่ใบสองใบเดะเนาะพ่อเนาะ
แม่นครับ
เออห่าเที่ยก็ท้ายสามตัวห่าเที่ยก็หน้าสามตัวอยู่เดะนี่ล่ะเบอร์โทรแม่ครูก็ตามนี้เด้อค่ะเด้อศูนย์หกสองสี่สองสามสองเก้าศูนย์หนึ่งแล้วก็เบอร์น้องหญิงก็อยู่ข้างล่างเด้อค่ะเพราะว่าเพิ่นก็โทรมาอยู่ดอกให้น้องหญิงทำงานให้เพราะว่าส่งแฟลชไดรฟ์ส่งหยังให้แม่หั้นนะแล้วก็พร้อมทั้งปู่หลังแตกเออเพิ่นโทรเพิ่นถามมาปู่หลังแตกหมดไปว่าซั้นบ่หมดทันหมดนี่เด้อค่ะปู่หลังแตกอันนี้เป็นเหรียญทองแดง
อืมค่ะ
ครับ ยัง ยังอยู่เด้อครับเอฟ
ก็ยังยัง
ซีครับ
จ้ะ
อยู่ค่ะแต่ว่ามันสิเป็นเหรียญน้อยน้อยแต่อันนี้แม่แม่ครูไปขอบทองไว้เนาะ
มันก็เลยใหญ่
นี่ก็พอดีเออก็เลยใหญ่พอดีเลย
ค่ะ
เนี่ยกำลังงามแต่ว่าถามว่ามันมันมันพอดีเดะเนาะพ่อเนาะ
ครับพอดีครับ พอดี
เออบ่แม่นว่ามันเหรียญน้อยผู้ลางคนก็สิว่า
แต่ว่าเหรียญน่ะใส่ ใส่กรอบไว้แล้วสิพอดีเลย
อืม อืมใส่กรอบก็แล้วสิสวยงามเนี่ยค่ะเด้ออันนี้อันนี้เป็น
อืม
เป็นทองเหลืองอันนี้เป็นทองแดงเนี่ยเป็นเหรียญทองเหลืองกับทองแดงนะคะนี่แหละผู้ลางคนก็เพิ่นว่าบูชาไปแล้วแล้วมีโชคแม่มีหมานเด้แม่ว่าซั้นก็ไคอยู่ว่าซั้นบูชาปู่ไปก็คือจั่งพอได้อยู่นี่ล่ะว่าซั้นอันนี้ก็ตามความเชื่อความศรัทธาของเราเนาะ
ครับ ครับผม
ค่ะ
นี่ก็แล้วแต่เราดอกอันนี้ผู้ลางคนบูชาไปก็ว่ามีโชคมีลาภมีโชคมีหมานบ่เคยถูกเลขจักอยู่ว่าซั้นบ่เคยได้จักเที่ยมีแต่ผิดพลาด <laughs> นั่นล่ะค่ะผู้ใดสน อั่น ใจอยากได้เหรียญบางเที่ยบางทีโทรหาแม่ครูบ่ติดก็โทรหาเจี๊ยบเนาะค่ะส่งเข้า
ครับ
LINE โลดก็ได้มหาเฮงทางช่องนี่ล่ะค่ะทุกช่องแล้วก็เจ๊แตงโมพารวยดาฝนพารวยพ่อไสวหมู่นี้ล่ะเทิงเอกเทิงวันหมู่นี้ล่ะ
ครับ
ห่าเที่ยก็รับช่วยกันมันหลายผู้หลายคนเนาะค่ะมันบ่ผู้หนึ่งผู้เดียวห่าเที่ยผู้โทรมาก็ทำใจเด้อค่ะเพราะว่า <laughs> คือจั่งซี้ล่ะห่าเที่ยอัดคลิปให้พี่ให้น้องให้พ่อให้แม่เราเบิ่งบางเที่ยบางทีก็บ่ทันได้รับสายค่ะผู้เพิ่นอยากร่วมบุญก็มีหลายอยู่
โอเค
นั่นล่ะแม่ครูก็ขอขอบบุญขอบคุณหลายหลาย
ได้แล้ว โอเค
ค่ะ เอาจั่งซั้นเนาะ
จ้ะ
เอาโชคโชคหมานหมานร่ำร่ำรวยรวยเด้อค่ะ
ครับผม
อันนี้เจ็ดสองแม่ครูกันไว้ค่ะส่วนตัวส่วนตัว
เออ <laughs>
<laughs> ค่ะ สาธุค่ะหมานหมาน
อืม
เนาะ
เฮงเฮงรวยรวยค่ะ
เจ็ดสองห้าเจ็ดนะพี่น้องเด้อ
อ่า
อย่าลืมอ่าบ้านเลขที่
อย่าลืมนะครับเด้อนะครับ
อย่าลืมบ้านเลขที่แม่ครู
ส่ำบ้านเลข
จ้ะ
จึง
บ้านเลขที่
ที่
เจ็ด
ครึ่ง
ส่งพัสดุ
สอง
ป๊าดคือ
หรือเปล่า
นะครับห้าเจ็ดนะครับ
ได้ตรงโพดห้าห้าเจ็ดตัวไอ้วันฝันแหม
เนาะ
ค่ะ
โอ้
สำหรับคลิปนี้
อันนี้บ่รู้ว่า
แม่ด้า
ก็ขอจบ
แม่ครูบ่ทัน
มาหยิบ
ไปเพียง
เห็น
ตัวไหนให้แอดเนี่ย
ส่ำนี้นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ห้าห้าเจ็ดศูนย์ห้าเจ็ดได้แก่เจ็ดห้าศูนย์ศูนย์ห้าเจ็ดเด้อ
ค่ะก็รอติดตามชม
ค่ะตามนั้นนะคะ สำหรับคลิปนี้
เนาะ
ทางช่อง
นะคะเนาะสวัสดีค่ะ
อีพีสอง ทาง ช่องเอ็ดดาพารวยนะคะสำหรับคลิปนี้
สำหรับคลิปนี้ก็แตงโมพารวยก็
แล้ว
กับ
สวัสดี
เอ็ดดาพารวยก็
ข้าวเสร็จ
ค่ะ
ขอขอบคุณแล้วก็สวัสดีค่ะ
ลืมข้าว อืมไม่ได้วันทีเด้อมาหาเฮงว่าไม่ได้